ว้ายเธอโต๊ะหนึ่งให้ทิปฉัน20 บาท
ฉันก็ได้ทิปจากโต๊ะ5ตั้ง50 บาทเนี่ยนี่แค่ไปเสิร์ฟน้ำแข็งเองนะเนี่ยสงสัยจะเป็นเพราะความสวยของฉันแน่ๆเลย
หน้าตาผิวพรรณดีนะเนี่ยเราอะชื่ออะไรล่ะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
พร้อมทำงานเลยไหม
พร้อมค่ะ
อย่าบอกนะว่าเจจะรับเย็นนั่นเข้าทำงาน
ทำไมนั่นมันสวยกว่าเราล่ะหน้าก็เนียนเนียนไม่นะฉันไม่ชอบคนสวยกว่าฉัน
เราจะต้องกำจัดมันไม่อย่างนั้นมันมาแย่งทิปเราแน่
นี่หล่อนชื่ออะไรอะ
มะเหมี่ยวค่ะ
ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนเลยนะอย่าทำตัวเกินหน้าเกินตาผู้ฉัน
อันเนี้ยใส่มาทำไม
โอ๊ย
มาทำงานนะไม่ได้มาประกวดนางงาม
ฉันมาทำงานรับเงินจากเจไม่ได้รับเงินจากพวกคุณคนเดียวที่ฉันจะฟังคำสั่งนั้นก็คือเจเอาของฉันขึ้นมา
นางนี่นอกจากมันจะสวยแล้วยังปากเก่งอีกนะ
โอ๊ยอย่าพูดว่ามันสวยฉันไม่ชอบ
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่น้องใช้อะไรจ้าทำไมหน้าเนียนจังเลยอ่ะ
ใช้ cushion ของโซลาค่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เดี๋ยวพี่จะลองซื้อมาใช้ดูอ่ะพี่ให้มาทำงานวันแรกแต่บริการลูกค้าดีมากเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะยายนั่นไม่ได้ทิปตั้ง100เหรอฉันทำงานมา3 ปีไม่เคยได้ทิปเกิน20 บาทเลยนะ
อย่ามะเหมี่ยว นั่นคุณมิทีน
ตายแล้ว
ใช่คุณมิทีนเห็นยายมะเหมี่ยวไม่ได้เลยนะ
คุณมิทีนยิ่งชอบคนสวยซะด้วยสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดว่านางนั่นสวย
มะเมียวรับออเดอร์โต๊ะคุณมิทีนหน่อย
ค่ะเจ๊
คนที่ต้องไปรับออเดอร์คุณมิทีนต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น
โอ๊ย
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวยจัง เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น้องครับขอน้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งครับ
น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
ผมอยากได้น้ำเปล่าที่น้องมะเหมี่ยวเสิร์ฟครับ
คุณมิทีนต้องชอบนางมะเหมี่ยวแน่ๆเลยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
นางมะเหมี่ยวนางนี่
ผมให้ครับ
อุ๊ยเยอะจังฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับผมมีความสุขมากเลยที่เห็นหน้าคุณ หน้าคุณทั้งสวยทั้งเนียนเหมือนกับนางฟ้าเลย
นางฟ้าเหรอ
นางมะเหมี่ยวไม่ได้ทิปจากคุณมิทีนตั้ง500
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมไม่ยอม
อย่ามัวมาเสียเวลากรีดอยู่นี่เลยนี่เคล็ดลับความสวยของฉันเอาไปใช้ซะ
โซลาคูชั่น Ultra Matte ปกปิดติดทนกันแดด matte สนิท ทาแล้วผิวเนียนสวยไม่ต้องทาแป้งเพราะแห้งทันที และไม่ต้องทากันแดดเพราะมี SPF 50 PA 3+ ข้างที่ทากลบจุดด่างดำได้เนียนกริบเลย
ทำไมเธอถึงบอกเคล็ดลับความสวยกับผู้ฉัน
เธอไม่โกรธที่พวกฉันแกล้งเธอเหรอ
โกรธแต่สงสารมากกว่า
พิกนั่นบอกว่าเราน่าสมเพช
หุบปาก